คุณผู้ชมอีกเรื่องนึงค่ะคือเขาบอกว่าเป็นเรื่องของอาถรรพ์เป็นเรื่องของความเชื่อเหมือนกันเขาบอกว่าคลองตรงนี้มันเป็นคลองมรณะเพราะว่าเคยมีคนมาจมน้ำตายแล้วตอนที่หาศพเนี่ยคุณสืบสกุล
ครับ อ่าฮะ ครับ
คือหาไม่เจอจะต้องจุดธูปขอขมาก่อนแล้วก็ใช้เวลานานล่าสุดมาเกิดเหตุอีกแล้วค่ะกับผู้ชายวัย42ปีที่หายออกจากบ้านแล้วท้ายที่สุดมาเจอเป็นศพอยู่ในคลองนี้ตำรวจสภ.เฉลิมพระเกียรติที่สระบุรีรวมถึงกู้ภัยทีมนักประดาน้ำเนี่ยนะคะงมค้นร่างของนายยิ่งยศโสภาพรมวัย42ปีคือนายยิ่งยศเนี่ยพลัดตกลงไปในคลองน้ำวังไทรอยู่ห่างจากบ้านของตัวเองเนี่ยประมาณ200เมตรที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติสระบุรีเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยงมหามันยากลำบากมากคุณผู้ชมคลองนี้เป็นคลองที่ยาวผ่านหลายตำบลเลยค่ะแล้วคลองนี้มันลึกประมาณ5เมตรคุณผู้ชมดูสีน้ำสิคะสีน้ำมันขุ่นมันเข้มมันดำนักประดาน้ำเนี่ยเขาต้องสลับสับเปลี่ยนกันโอ้ยงมค้นหาอยู่3รอบเกือบ2ชั่วโมงก็ยังไม่เจอร่างของนายยิ่งยศนะคะจนเวลาผ่านไป6ชั่วโมงถึงจะเจอร่างของผู้ตายคือมีญาติเขาไปดูหมอ แล้วหมอดูบอกว่านายยิ่งยศเนี่ยนะคะจมน้ำอยู่ที่บริเวณจอมปลวกใต้ต้นไม้ใหญ่อยู่ริมคลองทีนี้ญาติก็เลยมาบอกนักประดาน้ำค่ะนักประดาน้ำก็ปักหมุดปักพิกัดตรงนี้เลยแล้วก็ไปงมหาตรงจุดนี้พอเจอร่างเท่านั้นล่ะค่ะโอ้โหญาติก็ร้องไห้ระงมเลยนะคะแม่ของนายยิ่งยศเนี่ยเป็นลมจนต้องช่วยกันปฐมพยาบาลนี่คุณแม่ค่ะต้องหิ้วปีกไปเลยนะคะแล้วแม่บอกว่าลูกเนี่ยหายตัวไปเมื่อวานเย็นกลุ่มเพื่อนก็มาบอกว่าลูกเมาอาจจะพลัดตกลงไปในคลองจนตายหรือเปล่าแม่ทีนี้ชาวบ้านก็เลยเชื่อกันว่าคลองนี้มีเรื่องของอาถรรพ์บังตาเพราะถ้าเกิดว่าใครมาตกน้ำตกท่าหรือว่ามาจมน้ำบริเวณนี้จะงมหาศพไม่เจอจะต้องมีการจุดธูปขอขมาเจ้าที่เจ้าทางขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงจะเจอแล้วอย่างเหตุการณ์ของนายยิ่งยศเนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะต้องจุดธูปขอขมาเนี่ย3รอบนะถึงจะงมนักประดาน้ำถึงจะงมไปแล้วก็เจอศพชาวบ้านบอกว่าเคยมีคนจมน้ำตายตรงนี้ไม่ต่ำกว่า2ศพแล้วก็ตายโดยไม่ทราบสาเหตุตอนนั้นกู้ภัยก็ยังหาไม่เจอต้องมีการจุดธูปขอขมาเหมือนกันทีนี้เจ้าหน้าที่ก็สำรวจบริเวณรอบๆคลองในรัศมีที่ใกล้เคียงค่ะก็ไปเจอรองเท้าแตะคู่หนึ่งเจอยาสูบห่อหนึ่งเจอไฟแช็กซึ่งทั้งหมดเนี่ยทั้งรองเท้าแตะยาสูบไฟแช็กเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นของนายยิ่งยศผู้ตายตกอยู่แล้วก็จากการตรวจสอบสภาพศพก็ไม่ได้มีบาดแผลอะไรนะคะตำรวจก็เลยเชื่อว่าผู้ตายเนี่ย อาจจะพลัดตกน้ำเพราะว่าเมาเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องมีการส่งศพไปตรวจสอบหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงญาติญาติเองก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายแล้วก็จะไปติดต่อรับศพเพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปด้วยนะคะ
ครับ